สวัสดีครับผู้ชม YouTube ไร YouTube โอเชียอีกเช่นเคย VCD บาวีชุดที่ 6 วันนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งตั้งแต่ประมาณชุดนี้ชุดแรกจะถึงธันวา58 ซึ่งอดีตวันสุดท้าย VCD DVD หรือ CDRS โลโก้คาราโอเกะซึ่งตั้งแต่ประมาณในปีมกราคม54จะถึงในเดือนกุมภาพันธ์57นะครับ โลโก้ RS โลโก้ RS ตั้งแต่ไปเดือน กันยายน 2552 โลโก้ RS ซึ่งตั้งแต่ประมาณในเดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายน 2500 ซึ่งตั้งแต่โลแล้วก็โลโก้ RS โลโก้ RS ซึ่งตั้งแต่ประมาณในเดือนกันยายนพฤศจิกายน 2552 จนถึงก็คือธันวาคม 2558 นะครับ แล้วก็โลโก้อาสยามครับ VCD ชุดนี้การสปอนเซอร์โดยไวต้านิวครับ ที่เป็น VCD นะครับ นะครับ มูลแล้วนะครับ ทั้งหมด10เพลงนะครับ ซึ่ง11ก็คือ NB จริงใจไปของที่เบสที่ 12 ก็คือแนะนำสินค้าบอกว่าเป็นโฆษณาเป็นอะไรบ้างที่เหมือนกับค่าแกรมมี่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงบาวีนะครับที่ดาวน์โหลดเพลงจากบาวีกดจันที่อยู่ข้างนี้ดอกจัน2 2 3 3 3 3แล้วก็เดี๋ยวมาดูครับ แล้วก็ค่าอีดิแล้วก็หลังนะครับ ขอบอกขออยากก็ขออย่ายุยาตวว32855นะครับที่เป็นอัลบั้มบาบีชุดที่6แล้วก็สถิติกิจลิขสิทธิ์ไทยจากซื้อลิขสิทธิ์นะครับจะบอบอซื้อลิขสิทธิ์กันลิขสิทธิ์ในเดือนพ.ศ. 2537อัลบั้มบาวีชุดที่6ต้องดังมาที่กระดิเดือนมิถุนายน 2555 โอเคนะครับวันนาน36ใช้นานถึง36วินาที44วินาที แล้วก็เติมซึ่งก็ได้ประมาณไปเดือนมีนาคม46จนถึงกุมภาพันธ์57นะครับ ATC และ ECO แล้วก็ขึ้นเส้นเทนจากขออภัยโลโก้ ATC และ ECO ซึ่งตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2550 แล้วก็ขออภัยให้นะครับโลโก้ ABC โลโก้ขออภัยนะครับ โลโก้ ABC และ ECO ภัยไม่ใช่ ขออภัยได้หนึ่งนะครับ ขออภัยไม่มี ครับ โลโก้ AB โลโก้ PBC และ ECO ขออภัยหนึ่ง โลโก้ PB ขออภัยมีโฟกัสครับ โอเคนะครับ มาเก็บลิขสิทธิ์ไทยนะครับเป็นขอไปหนึ่ง แต่เรื่องลิขสิทธิ์ตอน2537อัลบั้มบาวีชุดที่6ก้องการวันที่อดีตก็คือมิถุนา2555ครับ วันดาวสารสุนินาที4นินาทีครับ และจากนั้นนะครับ จะเปิดลิขสิทธิ์ไทยนะครับ TDC ซึ่งตั้งแต่จากค่าย ADC และอีโคซึ่งตั้งแต่ประมาณปลายปี เดือนกุนีเนี่ยได้เดือนไป ในค่าย ADC และอีโคซึ่งตั้งแต่ประมาณในเดือนมีนาคม 2546 แล้วก็ค่าย ADC แต่ละ ECO นะครับขออภัยนิดนึง เป็นค่าย PBC และ ECO ซึ่งตั้งแต่ในเดือนกุมภามีนานะครับที่ซึ่งไม่รู้จัก เป็นค่าย AB ขออภัย โทษนะครับเป็นค่าย TBC กระเกนโทนี่ครับเป็นค่ายอะไร ถ้ากับค่าย ADC นะครับขออภัย PDC กระเกนโทซึ่งตั้งแต่มาในเดือนมีนา46จนถึงกุมภาพันธ์57นะครับซึ่งก็ติดค่ายของ RSDC ของ IH นะครับ และจนถึงอัลบั้มติดตาม วจิดิสโอครับ เพราะแต่นี้นะคะ สั่งชุดนี้นะคะ ทั้งหมดชุดนี้สั่งชุดนี้ที่ร้านช็อป นะครับสั่งชุดนี้ที่แอด Shopee นะครับ โอเคนะครับ ดีได้สมบัตินะครับ เพราะสนใจที่ดำเพลงร้องเพลงที่ดองเพลงที่สนใจชื่อก็เป็น NV แล้วก็จัดหนังนะครับ แล้วก็การสู่ร่วมของบาวีนะครับที่ทานเนนางด้วย นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์โดยซึ่ง VCD โฮสนะครับ VCD ชุดนี้ก็การสปอนเซอร์โดยไวต้านิ้วนะครับโน่นถือหรือไวต้านิ้วนะครับอิสระกินสอยสบายท้องไม่ดูกีติสบายท้องครับ ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับจากคุณนครศรีนาตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ